เรื่องของคนที่เคยถูกไฟช็อตเป็นคุณผู้ชายนะคะ
อืมอืมอืม
เขาบอกว่าเคยโดนไฟช็อตมานะคะ อายุก็เพิ่งจะ 20 กว่าๆเองนะคะ เพราะว่าทำอาชีพเป็นช่างเชื่อมนะคะ แบบนี้เนี่ยมันจะส่งผลต่ออวัยวะเพศไหมและที่สำคัญเนี่ยสิ่งที่กังวลมากคือ
ค่ะ
ผมจะเป็นหมันหรือเปล่า หรือว่าจะตรวจสอบยังไงดีคะคุณหมอฟ้า
วิธีจะตรวจว่าเป็นหมันหรือเปล่าสำหรับผู้ชายนะคะก็คือไปพบ คุณหมอผู้เชี่ยวชาญทางด้านระบบปัสสาวะนั่นเองก็คือสามารถจะไปตรวจดูทั้งอวัยวะก็คือตัวอัณฑะแล้วก็การตรวจน้ำเชื้อเพื่อดูปริมาณแล้วก็ความแข็งแรงของน้ำเชื้อได้อันนั้นจะเป็นการตรวจที่แน่นอนแล้วก็ชัดเจนกว่า
อืม ค่ะ อืม
ว่าเป็นหมันหรือเปล่าทีนี้ถามว่าโดนไฟช็อตจะทำให้เป็นหมันได้ไหมคำตอบก็คือถ้าโดนในปริมาณมากนาน
ค่ะ
แล้วก็ไฟช็อตนั้นน่ะไปผ่านบริเวณอัณฑะพอดีก็คือแบบโดนกระแสไฟฟ้าตรงนั้นโดยตรงก็อาจจะมีโอกาสเพราะว่ากระแสไฟฟ้าเมื่อเข้าร่างกายมันก็จะไปทำลายเนื้อเยื่อต่างๆค่ะพี่ตัง
อืม อืม ค่ะ
แต่ปกติแล้วเวลาไฟช็อตสิ่งที่เรากลัวที่สุดคือเรื่องหัวใจเพราะว่าหัวใจของเราเนี่ยในการบีบตัวปั๊มแต่ละครั้งมันก็คือการส่งสัญญาณไฟฟ้าแหละ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นปกติอันตรายที่มาจากไฟฟ้าช็อตส่วนใหญ่ก็คือต้องระวังเรื่องของพวกปัญหาของพวกหัวใจหรือถ้านานกว่านั้นก็คือการถูกอวัยวะเนื้อเยื่อต่างๆในช่องท้องหรือว่ากล้ามเนื้อต่างๆถูกทำลายนะคะซึ่งก็อย่างที่บอกคือขึ้นอยู่กับ
ค่ะ ค่ะ
ปริมาณของไฟฟ้าที่โดนไม่ว่าจะเป็นโวลเทจหรือว่าแอมแปร์อะไรต่างๆแล้วก็
อืม
ระยะเวลาว่าโดนนานเท่าไหร่นะซึ่งปกติถ้าเกิดว่าเวลาเราทำอาชีพที่มีความเสี่ยงเช่นเป็นช่างไฟฟ้าช่างเชื่อมอะไรต่างๆเนี่ยสำคัญที่สุดเลยก็คือใส่อุปกรณ์ป้องกันค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าตามอาชีพต่างๆเนี่ยเขามีอุปกรณ์ป้องกันเพื่อที่จะรักษาความปลอดภัยให้กับคนที่ทำอาชีพนั้นเป็นหลักอยู่แล้วเหมือนเวลาหมอในช่วงนี้ที่เวลาตรวจคนไข้ที่มีความเสี่ยงก็ต้องใส่ชุด
อา
PPE ก็คือเป็น
ค่ะ
protective equipment กาวต่างๆเพื่อให้ป้องกันสารคัดหลั่งอะไรต่างๆค่ะเพราะฉะนั้นอาชีพของเราก็เหมือนกันคือเป็นช่างเชื่อมมันก็จะมีอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใส่เพื่อลดอันตรายจากการเชื่อมไม่ว่าจะเป็นพวกเศษโลหะที่อาจจะกระเด็นเข้าตาหรือว่าไฟฟ้าเหมือนกันเนาะ
อืม
ถ้าโดนสั้นๆเป็นครั้งเป็นคราวไม่นานคือมันเป็นอุบัติเหตุขึ้นมาจริงๆเนี่ยไม่ได้รุนแรงมากโอกาสที่จะทำให้เป็นหมันหมอว่าน้อยมากนะคะไม่น่าจะมีปัญหาแต่ถ้าเรามีความกังวลมากก็ไปหาคุณหมอที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านทางเดินปัสสาวะได้
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ให้คุณหมอเขาตรวจดูอวัยวะเพศแล้วก็ถุงอัณฑะแล้วก็สามารถที่จะเอาน้ำเชื้อเนี่ยมาตรวจวิเคราะห์ได้ว่ามีปัญหาหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ยาบำรุงร่างกาย เนตรนาคราช ประกอบด้วยกลุ่มยาเบญจกุลปรับธาตุสีและอากาศธาตุผลดีปลีเง่าขิงแห้ง รากเจตมูลเพลิงแดง เถาสะค้าน รากช้าพลู สมุนไพรบำรุงกำลัง โดไม่รู้ล้มโกเชียงกระชายดำ กำลังวัวเถลิงหมากระทืบลง กำลังเสือกโร่ง บำรุงกำลัง บำรุงโลหิตแก้ปวดเมื่อย ได้ประโยชน์ดีๆทุกวัน ปรับสมดุลและบำรุงร่างกายด้วยสุดยอดสมุนไพรกว่า 11 ชนิด สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223